ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของอ้วนน้อย วันที่ 12 สิงหาคม 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 0 ฟัน 90 เจาะ 91 92 93 01 02 และ 03 ชุด 3 ตัว 9 7 0 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ้วนน้อย
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ